ปืนมันขาดตลาดเดี๋ยวนี้เขาไปแต่ละครั้งเขาให้ได้แต่บล็อกเดียวนี่
เมียนมาเชื่อ
เขาจะซื้อหลายมันแต่ก่อนบ่ได้เลยนะ
เหตุผลที่เชื่อว่าเป็นการเผาโดยเจ้าหน้าที่ทหารเพราะอะไร เพราะว่าในคลิปที่ชาวบ้านเมียนมา
เอามาซื้อหยัง มาซื้อหยัง
ลูกนะ
เอาเนาะ
100 ลูกนะ
โน
ตัวนึงกับละ100 ลูกอันนี้
โน300 ลูกนี่นะ
อันนี้300
16 ดอล
15 ดอลที่
15
อันนี้ลูกปืนยังนี่
เก้า
9 มม.
9 มม. โอ้เท่าไรกันน่ะ
16 เหรียญ
16 เหรียญอ่ะกี่ลูกอ่ะ
15 ลูก
50 ลูก
ก็แบบข่อยยิงมือ
เออ
เออกันนี่เออจังซี่แหละ
เออ
ค่อยเอาไปได้สี่กับแล้วดิลักเชียงเอาไปส่งเทือเข้ามาส่งเทือเทือที่สามนี่มาเอานี่
เที่ยวเอา
เอามาให้ได้ไหมกับหนึ่งอันนี้
ผมไปเอาจังไหนได้
เราเอาหลายเทื่อละ
เจ้าเด้
ค่อยก็เต็มแล้วนะก็
เต็มเลยดิ
เอามาเที่ยวมา
เอาไปแล้วจะกระยางเขามาให้สุด
100 ลูกจักเหรียญนี่
จังหวะนี่แหละ
อันปืนของเขาอย่าง 40 แม็ก 40 เนาะอันนี้นี่ได้สามนี่28 เหรียญนี่เท่าไรนี่
พอดี
ห้าเลย 40 แม็กมานี่ลูกปืนพอได้นี่
แม่นบ่
อือฮะคุณขาดเพราะแต่ลูกปืน
223
เออ 223แล้วนี่ลูกเขาแล้วนี่เนี่ย
22355แม่นบ่
15 เหรียญกี่ลูกอ่ะ โอ้ถูกเลยนี่
มันแม่นบ่ไอ้สุ
ผมบอกนี่เด้เขาก็บอกจะนี่เด้จะไปเถียงกันกันได้ด่ะ15 เหรียญแต่ได้5กิโลบ่กี่ลูกเนี่ย
เบาตายเนี่ยโอ้ยโอ้ย
อึ๊บเท่าไหร่อันก็ได้ตัวนี้นะตัวนี้มันน้อยเนาะยังนั่นแบ็คแพ็คเออได้ลูกสองทองแล้วนะมันขาดตลาดมันขาดตลาดมือ
เดี๋ยวลูกเก้ามมนะเบิดเลยเด้
โอ้ล่ะแป๊บเดียวมาแล้วก็หมดแป๊บเดียวหมด
นะบ่เท่าใดนะ
ขนาดมีลิมิตได้นะขนาดมีลิมิตได้นะถ้าบ่มีลิมิตจะบาดไหนเนาะอันนี้หมวกคนซัดหมวกคนซัดนี่นี่นะนี่แล้วมีมาหานะวันประมาณ1,000 บาทนี่คือมีดมีดมีดสุดลายพังอันนี้อุ่นกันนะเนี่ยเฮ้ย ເຫຍື່ອປອມອະ. โอ้ เบ็ด โอ้ อย่างนี้คักขนาดเนาะ ยาวขนาดเดียวนี้นะ ว้าว ข้อยยังบ่เคยຕົກຄັນຍາວແບບນີ້ ຄືຈະເກະກະເນາະ. ໂອ້ ປາດໂທ້ ຕອນນັ້ນບັກຍາວນະ ໄປຕົກບ້ານເຮົານະ. ລອງຍົກພຸ້ນເຮີ້ຍ ສູງໆນີ້ນະ. ປາດໂທ້ ບໍ່ເຄີຍໃຊ້ເລີຍ ມັນຈະເກະກະຂະໜາດພຸ້ນ <laughs> ເນາະ. ເອົາຕົກບ້ານເຮົາບໍ່ຕ້ອງໃສ່ອັນປິ່ນນັ້ນນະເນາະ ເອົາຕົກແບບທຳມະດາເນາະ. ຍາວແທ້ຍາວ. ນີ້ລາຄາແພງເລີຍນີ້. ເຫຍື່ອປອມ. ໂອ້ ນີ້ຕັກປານະ. ມີຫຍັງກໍມາເລາະນັ່ງຊັອບປິງ. ອັນນີ້ບັກເຂົາເອົາໃສ່ປາ ສົ່ງໄປຕ່າງລັດຕ່າງເມືອງ. ນີ້ແຫຼະປິ່ນ ໂອ້ ຕົກປາເຊເວີເລີຍນີ້ ສວບຕຸບ. ເຂົາເບັດ. ເຂົາເບັດມາເລີຍ. ໂອ້ ຕົວນັ້ນ ເຮີ້ຍ ເອົາຕັກປານ້ອຍໆ ກໍຈະໄດ້ນີ້ ຕົວນີ້ທີນີ້ ເຫັນບໍ່? ນີ້ ນີ້ ເຮີ້ຍ ໃຫ້ເດັກນ້ອຍຕັກປາ. ອັນນີ້ຕ້ອງໃສ່ຫົວລູກແຫຼມຫັ້ນຈຶ່ງໄດ້. ນັ້ນທະນູບໍ່?
ທະນູ
ແພງກວ່າປືນໄດ້ບາງອັນນັ້ນ. ປືນບັກງາມໆ. ນີ້ກັບດັກໜູນີ້ ນີ້ເຫັນບໍ່? ໂອ້ຍ ກັບອັນກະຕ່າຍຫຍັງກໍໄດ້ນີ້. ນີ້ກ່ຽວຄ້າຍກັບປືນລູກຊອງນີ້ນະ ລູກປືນລູກຊອງ. ນີ້ 6 ຫຼຽນ 50 ລູກ 6 ຫຼຽນ 100 ກວ່າບາດ 50 ລູກ.
ໂອ້ 6 ຫຼຽນນີ້ ມີແຕ່ 25 ລູກເນາະ. Nice shot. ລູກປືນລູກຊອງ. ໂອ້ ກ້ອງຕິດປືນ. ອັນນີ້ເປັນຕູ້ເກັບປືນຢ່າງນີ້ ເເກັບ ກັບໃສ່ປືນ ກັບໃສ່ປືນນີ້ ເຄສໃສ່ປືນ ເຄສໃສ່ປືນ. ປົກກະຕິມັນເຕັມໝົດເລີຍ ລູກປືນນີ້ ແຕ່ລະຕູ້ນີ້ ແຕ່ວ່າຄົນເຂົາໄປຊື້ໄປກັກຕຸນ. ປ້າ ລູກປືນຢ່າງໃຫຍ່ແທ້ ໂອ້ຍ ຫຍັງນະ ວາງໝົດເລີຍຕູ້ນະ ລູກປືນ. ອັນນີ້ໄວ້ ອັນໜຶ່ງປືນນີ້ມັນ ຫ້ອຍ ມາເອົານີ້ນະບໍ່ ເອົາປັບປືນມັນແນ່ນອນແລ້ວນີ້ ນີ້ມັນບໍ່ເຄື່ອນເດ້ ເຫັນບໍ່ ຕົວນີ້ນີ້ ປັບມັນເລັງດີໆ ແລ້ວກໍບໍ່ຕ້ອງໃສ່ບາເລີຍ ເຫັນບໍ່ ບໍ່ເຄື່ອນລະ 100% ເລີຍລະນີ້ນະ. ໂອ້ ນີ້ດຽວເອົາໄປເປ້ກວາງນີ້ ເຮີ້ຍ ສຸດຍອດເລີຍນີ້ນະ ເນີ້ຍ ເໝາະເລີຍນີ້ນະ ເນີ້ຍ ຄັກຂະໜາດເລີຍນີ້ນະ ເອົາກວາງຕິດໃສ່ນີ້ ເປັນເປ້ ເປັນນັ້ນ ເປັນນີ້ ໂອ້. ຫິມະຕົກ ບໍ່ມີອັນໄປທາງໃດກໍຍາກ ມາເລາະຊັອບປິງແລ້ວນີ້. ປືນລົມນີ້ ປືນລົມ ນີ້ລາຄາປະມານ 800-900 ບາດ. ແມ່ນ ນີ້ຂາຕັ້ງກ້ອງນີ້.